แน่นอน ด้านล่างนี้คือบทความรีวิว Toyota Century ปี 2025 ฉบับภาษาไทยโดยครอบคลุมหัวข้อสำคัญได้แก่บทนำ สมรรถนะ การออกแบบภายนอก การออกแบบภายใน ความประหยัดน้ำมัน และบทส่งท้าย เขียนในสไตล์หรูหราสง่างามสะท้อนภาพลักษณ์รถยนต์ระดับเรือธงของโตโยต้า Toyota Century 2025 ศิลปะแห่งความหรูหราสไตล์ญี่ปุ่น บทนำ ในโลกของยนตรกรรมระดับหรูที่เต็มไปด้วยความโอ่อ่าและความโดดเด่น Toyota Century ปี 2025 เลือกที่จะโดดเด่นด้วยความเรียบง่าย สง่างามและทรงคุณค่าอย่างแท้จริงรถยนต์ระดับเรือธงของโตโยต้าคันนี้ คือสัญลักษณ์แห่งสถานะความภูมิฐานและมรดกแห่งช่างฝีมือญี่ปุ่นที่ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น เซนจูรี่ใหม่ยังคงยึดมั่นในแนวคิดที่ว่า ความหรูหราไม่จำเป็นต้องเสียงดัง หากคุณคือผู้ที่เข้าใจว่าความพิเศษนั้นอยู่ในรายละเอียดเล็กๆที่ประณีตเซนจูรี่คือคำตอบของคุณ สมรรถนะ ใต้ฝากระโปรงของ Century 2025 คือระบบขับเคลื่อน Plug-in Hybrid Plug-in Hybrid ที่ประกอบด้วยเครื่องยนต์ V6 ขนาด 3.5 ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมประมาณ 406 แรงม้าถ่ายทอดพลังอย่างนุ่มนวลและเงียบสงบทุกครั้งที่ออกตัว การขับขี่ไม่เน้นความเร้าใจแต่เน้นความสง่างามตัวรถใช้ระบบกันสะเทือนแบบปรับอัตโนมัติ ช่วยซับแรงกระแทกอย่างยอดเยี่ยมทำให้ทุกการเดินทางราบรื่นเหมือนลอยอยู่บนพรมวิเศษ ไม่ว่าจะขับเองหรือนั่งโดยสาร การออกแบบภายนอก รูปลักษณ์ภายนอกของ Toyota Century 2025 สะท้อนความสง่างามในแบบญี่ปุ่นอย่างแท้จริง ด้วยเส้นสายที่เรียบหรูองค์ประกอบที่สมมาตรและดีไซน์ที่ไร้กาลเวลาด้านหน้าโดดเด่นด้วยกระจังหน้าแบบขัดเงาด้วยมือ พร้อมตรานกฟีนิกซ์ ฟูชิโช ซึ่งสื่อถึงความเป็นนิรันดร์และการเกิดใหม่ ไฟหน้าแบบเลดละเอียดประณีตและเส้นสายของตัวรถที่ออกแบบมาอย่างพิถีพิถัน ช่วยให้เซนจูรี่ดูภูมิฐานและทันสมัยในคราวเดียวกัน โดยรุ่นปี 2025 ยังมีตัวถังแบบ SUV เป็นครั้งแรกเพิ่มความอเนกประสงค์ให้เข้ากับยุคสมัยมากยิ่งขึ้น โดยไม่ลดทอนความสง่างาม การออกแบบภายใน เมื่อเปิดประตูเข้าสู่ภายในคุณจะสัมผัสได้ทันทีถึงความเป็น ห้องโดยสารระดับ ศาลาเงียบสงบ เบาะนั่งบุด้วยขนแกะระดับพรีเมียม หรือหนังเซมิอนิไลเย็บด้วยมืออย่างพิถีพิถันพร้อมลายไม้แท้และไฟแอมเบียนที่ออกแบบมาเพื่อความผ่อนคลาย พื้นที่ผู้โดยสารด้านหลังได้รับการออกแบบเพื่อผู้ทรงเกียรติ โดยเฉพาะด้วยเบาะไฟฟ้าพร้อมระบบนวดปรับเอนนอนได้พร้อมจอความบันเทิงส่วนตัวและม่านไฟฟ้าเพื่อความเป็นส่วนตัวสูงสุด แม้แต่พรมพื้นรถก็ผลิตจากวัสดุพิเศษที่ให้ความรู้สึกนุ่มนวลราวกับพรมในพระราชวัง ระบบอินโฟเทนเมนต์ใหม่แบบจอสัมผัสใหญ่ รองรับคำสั่งเสียงและมีปุ่มควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ที่ออกแบบอย่างมินิมอลเพื่อไม่ให้รบกวนสายตาทุกอย่างถูกออกแบบมาเพื่อความเงียบและสุนทรียภาพ ความประหยัดน้ำมัน แม้จะมีขนาดใหญ่และหรูหราเซ็นจูรี่ 2025 ยังคงใส่ใจในสิ่งแวดล้อมด้วยระบบปลั๊กอินไฮบริดที่ช่วยลดการปล่อยไอเสีย และสามารถวิ่งด้วยโหมดไฟฟ้าล้วนในระยะทางสั้นๆ เหมาะสำหรับการขับในเมืองหรือการเข้าสู่งานสำคัญอย่างเงียบงัน คาดว่าอัตราการประหยัดเชื้อเพลิงจะอยู่ที่มากกว่า 30 mpg ไมล์ต่อแกลลอน หรือเทียบเท่าในแบบไฮบริดไฟฟ้า บทส่งท้าย Toyota Century ปี 2025 ไม่ใช่แค่รถยนต์ แต่มันคือสัญลักษณ์ของศิลปวัฒนธรรมและจิตวิญญาณญี่ปุ่นในรูปแบบที่วิ่งได้บนถนนที่เต็มไปด้วยรถหรูเสียงดัง Century เดินทางอย่างเงียบๆอย่างมั่นใจและอย่างมีศักดิ์ศรี สำหรับผู้นำดาระดับสูงหรือผู้ที่มองว่าความหรูหราแท้จริงนั้นไม่ได้อยู่ที่โลโก้ แต่อยู่ที่ความรู้สึก Toyota Century คือที่สุดของคำตอบ หากคุณต้องการเวอร์ชั่นสำหรับโบรชัวร์โฆษณาเสียงหรือโพสต์โซเชียลมีเดียแจ้งมาได้เลยนะครับค่ะ